ป สี่แถวสามรับไอติมเลยนะคะ น้องรับไอติมแถวนี้เลยค่ะ เลยค่ะ แห่ขึ้นมาแล้วก็นั่งให้เต็มแถวด้วยนะคะ จะให้สัญญาณว่าเงียบทุกคนเงียบนะคะ นักเรียนทั้งหมด
จึงขอย้ำให้นักเรียนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เอช พี วี เข็มที่สอง ให้นำบัตรประชาชนและใบยินยอมมาด้วยค่ะ ขอบ
ยิ่งที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส The Magical Christmas สองพันยี่สิบสี่ เป็นโอกาสอันดีที่นักเรียนจะได้สัมผัสประสบการณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อให้เข้าใจในประเพณีสากลที่มีการเฉลิมฉลองทั่วโลก ในยุคที่โลกเรียน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ นายศิรวิทย์ทวีสุวรรณวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา กล่าว
บุคลากร และนักเรียนที่รักทุกคน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ของโรงเรียนในวันนี้ งานนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเราในการจัดการศึกษาที่ก็ณบัดนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข การแบ่งปัน และเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับทุกคนครับ
เป็นการแข่งขันการออกแบบโปสเตอร์ในหัวข้อ The Magical Christmas ระดับชั้นม ลำดับที่สอง จิรชยาวงศ์หงส์ และระดับชั้นม.ปลายได้แก่ ลำดับที่สาม ธีรพัฒน์ทับทองค่ะ ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีตากล้องนะครับ ยืนอยู่ทางฝั่งนู้นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมมาให้ทุกคนทำนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมีชื่อว่า Blessing Cam นะครับ ซึ่ง Blessing เนี่ยหมายถึงการอวยพร ส่วน Cam เนี่ยมาจาก Camera หรือว่ากล้องนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่ง
เป็นคำอวยพรที่ดีมากนะครับ
ค่ะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นการ เอาจริงแล้วนะ ค่ะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนจะได้เป็นผู้โชคดี
ได้ กันนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ รับของรางวัลได้เลยนะครับ
และน้องคนต่อไปนะคะ น่าจะเห็นกันแล้วว่าผู้โชคดีของเราคือใคร หรือเปล่า
ใช่ครับพี่เนย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ผู้โชคดีของเราคนต่อไปก็คือ น้องเป็ดคนนี้นะครับ ใช่ครับ
พร้อมรับชมกันหรือยังคะ
พร้อมหรือยังครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยค่ะ
คู่แรกได้แก่ อ่า คือ
เย้ ก่อน
เบียร์นะครับ
โบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ
น่ารักน่ารักอ่า
ค่ะ
เรายังมีโบนัสให้ทุกคนอีกนะครับ
ใช่ค่ะเอาก็ จับมือก็ได้ค่ะ ผูกเชือกอยากรู้ยังว่าเซอร์ไพรส์ของพวกเราคืออะไร
อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ไหม อ่า งั้นเราไปพบกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ
อ่าและขอสวัสดีคุณลุงซานต้าด้วยนะครับ วันนี้ถ้าคุณลุงซานต้าเนี่ยมาถึงที่นี่เนี่ยมีคำอวยพรจะมอบให้กับพวกเราชาวทุ่งตะโกกันไหมครับ
Ho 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 ho. Merry Christmas or all the best for the New Year.
เอ้ ว้าว คุณลุงซานต้าของพวกเราเนี่ยดูอบอุ่นและมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้อง
ค่ะ ในนามของ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ กลุ่มภาษาอังกฤษค่ะ ขออวยพรในวันคริสต์มาสพร้อมๆกันค่ะหนึ่งสองสาม Wishing you a wonderful Christmas.
ครับ เมื่อมีภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องมีภาษาจีนคู่กันนะครับ หนึ่งสองสาม圣诞节快乐
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้ทุกคนทุกคน อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ เลยนะคะ ไหนใครไม่ได้บ้างไหนใครยังไม่ได้ อุ้ย โอ้โห ยังไม่ได้หลายคน แล้วพบกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีค่ะ
เชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ